สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์นะคะ ประมาณ 11:30 ค่ะ วันนี้อากาศดีมากนะคะ อุณหภูมิประมาณ 13 องศา แล้วก็แดดออกนะคะ ไม่มีลมนะคะ ก็จะเงียบสงบนะคะในป่า วันนี้พาเพื่อนๆมาหาเห็ดเหลืองนะคะ เป้าหมายก็คือเห็ดเหลืองนะคะ ตอนนี้เราก็มาเจอเหลืองอยู่กลุ่มหนึ่งนะคะ เป็นเหลืองที่เกิดมานานแล้วไม่มีคนเห็นนะคะ เน่า กบ เปี้ยว ไม่เก็บกบค่ะ เก็บเห็ด เอามาเก็บเห็ดนะคะ วันนี้ไม่เก็บกบนะคะ เห็ดแห้งนะ ฝนทิ้งช่วงอีกแล้วอ่ะ ไม่ชอบเลยฝนทิ้งช่วง เพราะว่าช่วงนี้เห็ดดำเพิ่งเกิด แล้วก็กำลังเกิดมาเรื่อยๆนะคะ ทยอยเกิดมาเรื่อยๆ ถ้าฝนทิ้งช่วงนานๆเนี่ย ดำก็จะแห้งและไม่โต ไม่ค่อยดีเลยแบบนี้ หลายดอกเลย ดอกนี้ไปแล้วนะคะ ไม่เอา แค่นี้พอ เนี่ยค่ะ ตะกร้ายังว่างเปล่าอยู่นะคะ ประเดิมด้วยเหลืองกลุ่มนี้ เหลืองแห้งๆ แล้วเราก็ตะลุยหากันต่อเลยนะคะ ถ้าลองเจอกลุ่มแรกมันก็น่าจะมีกลุ่มที่สองนะ ป่านี้ทุกปีจะรกนะคะ แต่ว่าปีนี้มันโล่งเพราะว่าเมื่อช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมาเนี่ย เขามีการแซมต้นไม้ไปนะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นรอยรถไถเนี่ย รถไถก็วิ่งเข้าวิ่งออกนะคะ วันนี้ก็เลยมาเดินนะคะ เดินขึ้นเดินลงตามรอยรถไถ เปลี่ยนเลนไปเรื่อยๆ บริเวณที่อยู่ติดถนนเนี่ยก็จะโดนตัดไปหมดแล้วนะคะ ต้นไม้โล่งนะคะ ข้างหน้าโล่งๆนั่นน่ะ อยู่ติดถนนนะคะ เป็นก้อนเลย สี่ดอก มีอีก สองดอกสวยๆ เห็ดจากคลิปล่าสุดให้แม่คุณพ่อถิกไปนะคะ เขาดีใจมากเลย ฝากคุณพ่อถิกไปให้แม่เมื่อวาน แดดจ้ามากเลยตรงนี้ จ้ามากเลย จะมองเห็นเห็ดหรือเปล่าไม่รู้ ว้าโดนหญ้าเห็ดแตกเลย แตกเลย แตกเลย นี่กะ หักเลย แป๊บนึงค่ะแป๊บนึง นี่ ดอกใหญ่อยู่นี่ ว้ายแน่นมากเลย ติดอะไรไม่รู้ ติดอะไรวะ ติดอะไรวะ นี่ค่ะ เหลืองงามๆ ใกล้ๆถนนเลยนะเนี่ย โห นี่ กลุ่มเดียวเป็นกระจุกเลย นี่ค่ะ กลุ่มนี้เกิดวิบากมากเลย อยู่ใต้กิ่งไม้ ที่เขาตัดทิ้งไว้นะคะ ในป่าน่ะ ตอนที่เขามาแซมต้นไม้น่ะ นี่ เห็ดชุ่มค่ะตรงนี้ มีอีกนะ มีอีก อีก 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 ว้าย กี่ดอกเนี่ย สี่ดอก สองดอก วางไว้ก่อนนะคะ จะได้เห็นว่าได้กี่ดอกเนาะกลุ่มนี้ สามละ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าดอกค่ะ กลุ่มนี้ เก้าดอกงามๆ เห็ดสดนะคะ กลุ่มนี้ เหลือดอกเล็กอยู่หนึ่ง สองนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 ดอกค่ะ กลุ่มนี้ โอ้ เกือบ อ๋อ ยังไม่แตก นึกว่าเห็ดแตก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าดอก เก้าดอกงามๆ เจ้าดำ ดำเราจะเก็บไปตากนะคะ อันนี้ขาสั้นเราตัดเลย เหมือนกับเขาจะเริ่มแห้งนะคะ ดำกลุ่มนี้ ไม่ค่อยได้น้ำมั้ง ไม่ค่อยได้ฝน บางดอกริมก็ดำๆนะคะ เหมือนกับกำลังจะเน่า ตรงนี้เน่าไปหลายดอกเลย สงสัยเกิดมานานละ ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านแดดผ่านฝนมาหลายรอบ นี่ก็แห้งนะ ออกแนวแห้ง พอเริ่มแห้งเขาก็จะเป็นสีเทา ถอนยาก เปื้อนไปด้วยหญ้า ตัดเลย แห้ง ดำแห้งๆ เอ๊ะ อันนี้ออกอาการไม่ดี ออกอาการไม่ดี บางดอกก็ไปแล้ว จัดระเบียบนิดนึงนะคะ เหลืองอยู่มุมนึง ดำอยู่มุมนึง โอเค แบบนี้นะ แห้งมากเลยกลุ่มนี้ อ่ะ ขาดเลย แห้งกรอบ เกิดมาแล้วฝนทิ้งช่วงค่ะ แล้วก็ตรงนี้อยู่ใต้ต้นสนพอดีเลย ไม่โดนฝน โห หลายดอกแล้วเนี่ย ลองนับดู 3 ละ 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 ดอกที่เอาไว้ยังไม่เก็บก็แสดงว่ามันเสียนะคะ 29 หรือ 28 เนี่ย เดี๋ยวข้างหลังมีอีกนะ กี่ดอกแล้วเนี่ย 5 6 7 ดอก เดี๋ยวมีอีกค่ะ มีอีก ตรงนี้อีกหน่อยนึง อีกหน่อยนึง เยอะอยู่นะ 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 แห้ง แห้งแล้ว เอาไปตากนะคะ รุ่นเนี้ย ตากแป๊บเดียวแห้งเลย โอ้ย บนนี้อีกอะ บนนี้อีก บนนี้อีก แห้งแล้วอะ แต่ไม่มีรานะคะ คือตราบใดที่ไม่มีราก็ใช้ได้ มีอีกอะ หลายดอกเลยอะ มาเก็บเหลืองแห้งๆค่ะ นี่กลุ่มเนี้ยแห้ง แห้งจนติดกับหญ้ามอสเลยอะ อันนี้ลาขึ้นนะคะ ดอกนี้ไม่เอา อันนี้โอเคอยู่ อันนี้ก็โอเค สวยอยู่ อันนี้เห็ดดำนะคะ ในถุงตัดขามาแล้ว แล้วก็ได้เห็ดดินมาดอกนึงนะคะ อันนี้เอาไว้ตรงนี้เลยนะ เราก็จะเทเห็ดเหลืองออกมาทำความสะอาดก่อนย้ายป่านะคะ นี่ค่ะ เห็ดเหลืองจากป่านี้ รุ่นนี้อาจจะตากนะคะ เพราะว่าเห็ดแห้งนะคะ ส่วนมาก แห้งแล้วก็ดอกเล็ก อันนี้ตากดีนะคะ เหมาะกับการตาก มันแห้งง่ายดี ไม่ต้องฉีกด้วย ตากเป็นดอกเลย ถ้าดอกใหญ่นี่เราก็จะต้องฉีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย บริเวณที่บางๆอย่างขอบหมวกเนี่ยแห้งไปแล้ว แต่ว่าขาหรือว่าตรงแกนมันเนี่ย ตรงนี้มันก็จะยังไม่แห้งเงี้ยค่ะ มันแห้งไม่พร้อมกัน อาจจะเกิดราได้ถ้าเราเก็บใส่ถุงนะคะ เพราะว่าเราเข้าใจว่าแห้งแล้ว แต่จริงๆแล้วมันยังแห้งไม่ทั่วเนาะ ตรงจุดที่หนาที่สุดอะยังไม่แห้งเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ เหลือง เหลืองมุมนี้นะคะ เนาะ เราจะเอาดำมาไว้มุมนี้นะคะ นี่ มีด กรรไกร ประมาณนี้ค่ะ ทีนี้เราก็เดินออกไปที่รถแล้วก็ย้ายป่านะคะ โอ้ ถึงแล้ว แม่เนี่ย